ที่บอก100ฮะ
จ้า100 นี่กระถางบัก้ใหญ่ 100เดียวนึง
โอ ยงามจะแท้เนาะเออ
เอาไปปลูกไหม
คล้าอะไรนะม้าลายบอก
ม้าลายจ้า
เออคันนี้ ที่เคยปลูกอยู่แต่ว่า
มันสิแตกเรื่อยๆ
มันหาย
ต้องเลี้ยงเฮิงๆใบมันสิงามกว่านี้ใบใหญ่ค่ะ
มันหายไป โอ้ย
ใบสวย
เงินออกสักก่อนเด้ออย่าพามีคนเอาเด้อ
จ้า
อันนี้แซ่ห่างมา
จองไว้ก็ได้ไม่ยาก
<laughs> บ่ยากดอก
แค่หางม้าก็มี
อยากได้ก็เอา
100เดียวกวักมรกตก็มี
มีนะมีแล้ว
กวักมรกต
ครับเป้า
หางช้างก็มีมีเพชรนี่
กล้วยไม้เอ
กล้วยไม้สวยๆเลย
อ
หมดแล้วหมดเลย
ที่ลึก ที่ลึกเนาะอันนี้
หอมพร้อมเด้อ
อันหอมๆนี่กลิ่นเธอบอก
เออเธอละค่ะนี่กินหอม
อ๋อเห็นอันนี้เลยเบอร์นี่งามขนาดเอาปลูก
หนวดฤาษี
สวยสวยครับสวยครับ มีฮอดมะขาม
ทำหวานกะหวานหวานซิมให้แน่นี่
คุณอ่ะ ป้าเอาลบมาจากซีซิม
หวานขึ้นน้ำอ้อยนี่ ซิมให้แน่บอก
ครับครับครับ
ซิมฟรีนะคะ
เออป้า
ทำหวานก็ซิมฟรีค่ะ
เออของในสวนบ่
สวนเองจ้า
คุณแม่ อืม
หมดเลยเลยลดราคาจ้า
อื ม
หวานเด้อจ้าซิมเด้อเด้อมะขามหวาน
อืม
เหมือนน้ำอ้อยไหมคะ
หวานดี
หวานจับๆเลยค่ะ
บ่ต้องแจ้เกลือเลย ป้า เบิ่งดูราคาพี่น้องเอ้ยผู้
150
150ถึงได้ต้นอันนี้ฮะ อืม โหดแล้ว อันนี้ต้นละ100ซุ้มกล้วยไม้ซุ้มกล้วยไม้
เวลานั้น24
เป็นมากเลยเอาไปดู
ทำไมมันออกวะมันหน้านี้มันยังไม่ออกนะถ้าพูดถึงอ่ะไอเนี่ย
อะไรเหรอ
มาปางเนี่ยมะยงชิด
อ๋อ
เออ
ตัวไหนมะยมชิด
นั่นเลยใบเล็กๆ
เอ้ามันไม่ใช่มะม่วงเหรอ
ไม่ใช่มั้ง
มะม่วงไม่ใช่เหรอ มะม่วงเหรอวะ
อันนี้แหละครับมะยงชิด
น่ะ
เอ้าบะ
เห็นไหม
อันนี้มะม่วงครับมะม่วง
เห็นไหม
นี่ครับมะม่วง
แบบไหนเพิ่นขายแบบ
กูจะล็อกใส่คอนี่เลย
เพิ่นขายแบบไหนมะยมอันนั้น
เฮ้ย
ขายต้นเท่าไหร่นี่
250จ้ะพ่อ
อ๋อปลูกกิน
พ่อ
สวยๆเลย
อ๋อติดลูกเลยพ่อ
ปลูกกินได้เลยเนาะ
ดูแม่
ป๊าโถ
มันบอกแล้วว่ามายงแข็งแรง
คักขนาด
หัวไม่รู้เลยใบมันก็เห็นอยู่
เออ เดี๋ยวเงินออกก่อน
มีทุนเก้ากับสุวรรณบาทค่ะ
เงินออกจากสิมาซื้อไปปลูกไว้ในกระถาง
พอดีมันหมด
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด อันนี้มัน
ไม่ต้องซื้อทำไมไม่เอาไปหลังบ้านมึงอะหลังบ้านบ้านมายงชิดหลังบ้านเลย
ก็ซื้อไว้หลังบ้านนั่นแหละเอาไว้ปลูกใส่กระถาง
ไม่ใช่ มายงชิดบ้านเก่าบ้านแกน่ะนะ หลังบ้านแมว
เหรอ
นั่นแหละอันเดียวกันน่ะ มายงชิดเหมือนกัน หลังบ้านแมวที่เราไปเก็บกันเยอะๆอ่ะ
ป้า อันนี้กุหลาบ กุหลาบสวยมาก อันนี้สแกนวิลเลียม อันนี้กุหลาบสีอะไร สีส้มเลยเนาะ โอ้ สวยมาก เอ้า คือได้ยินเสียงหมา ขายหมา อ๋อ อันนี้ต้นอะไรแม่นี่
ต้นสนเกมวิลเลียม เกมวิลเลียม
ชมพูแคระ ป๊า
ดอกมันไม่
บ่เคยเห็นมันออกดอกจักเทื่อ เออ มันเป็นพันธุ์
เห็นแต่บ้านเรา
เออ พันธุ์นี้ออกดอกสวย <laughs> เอาเซิญแซบ เซิญแซบครับ หาเลาะดูต้นไม้สวยๆ ครับ ครับ เอาเซิญแซบ เซิญแซบ
บ้านเรามันไม่มีดอก
อันนี้เพิ่งเคยเห็นตั้งแต่เกิด ต้นล่ำซำ
ซื้อไปแล้วบ้านจะล่ำจะซำ
อ้าว
รวย รวย รวยอีก รวยอีก
อ้าว ต้นไม้มงคลเนาะ
อ้าว ก็ล่ำซำไง
ต้นไม้ฝรั่ง
แล้วเจ้าจะรวยแล้ว
ซิลเวอร์
รวยซ้ำรวยซาก รวยแล้วรวยอีก
อันนี้พันธุ์ต้นไม้ใหญ่ อุ๊ย ต้นนี้งามขนาดต้นนี้ ต้นสน สนฉัตร สนฉัตร อันบ้านขายกกไม้นี่บ่ต้องใส่แสลมเลยเนาะ ใส่ฮ่มของมันเลย <laughs> บ่ต้องกาง บ่ต้องกางแสลม เออ แบบนี้เนาะ แก้วเจ้าจอมนี่เนาะ เออ ได้ยินแต่ชื่อ ได้ยินแต่ชื่อ ต้นจันทน์จีนเหรอ โอ้ ของเฮาก็จันทน์ผาเนาะ จันทน์ผา อันนี้จันทน์จีน
จะหน่อยก็แบบ
ครับ